สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานระรื่น จะมาทำต้มยำไข่ต้ม น้ำจิ้มแจ่วนะคะปลาซาบะอบนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะมีไข่ต้มนะคะสองลูกนะคะ แล้วก็มีปลาซาบะอบนะคะ หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วนะคะสี่ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีแครอทนะคะหนึ่งหัวหั่นเป็นคำนะคะ มีซีอิ๊วขาวนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ น้ำน้ำพริกศรีราชานะคะ สี่ช้อนโต๊ะนะคะน้ำเปล่าห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะวิธีทำนะคะ วันนี้ครัวไทยจะทำง่ายๆนะคะ เอาเท่าที่มีในบ้านก็ใส่ น้ำห้าร้อยมิลลิกรัมใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่แครอทลงไปเลยนะคะ แล้วก็ ปล่อยให้น้ำเดือดประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วก็ปรุงรสเลยนะคะ ก็ใส่ น้ำพริกศรีราชาลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็เดือดน้ำเดือดแล้วนะคะก็ใส่ลงไปเลยค่ะ สี่ช้อนโต๊ะนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะสองช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มแจ่วลงไปเลยนะคะจะมีรสชาติเค็มนิด แล้วก็มีเปรี้ยวจากน้ำพริกศรีราชาแล้วก็ใส่ไข่ต้มลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ปลาซาบะอบลงไปเลยค่ะ จะมีรสชาติเค็มนิด เปรี้ยวหน่อยนะคะมีทั้งหมด แล้วก็เผ็ดนิดนึงจากเอ่อน้ำน้ำพริกปลาร้านะคะน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ตั้งไว้ประมาณสิบนาทีนะคะแล้วก็ตักขึ้นนะคะ วันนี้ครัวไทยจะทำง่ายๆนะคะพอดีครัวไทยจะ ไปทำงานต่างจังหวัดค่ะ ให้ดูแลคนไข้นะคะ ก็เลยมาทำคลิปอันนี้ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวครัวไทยก็จะเดินทางแล้วค่ะ น่าทานมากเลยนะคะเดี๋ยวดูที่ กระทะเลยนะคะ วันนี้ก็เดือดแล้วนะคะครัวไทยวันนี้ทำคลิปง่ายๆนะคะ ต้มยำ น้ำน้ำพริกแจ่วนะคะ เห็นไหมคะน่าทานมากเลยนะคะ เห็นไหมคะครัวไทยทำเสร็จแล้วนะคะทำง่ายๆนะคะ วันนี้ครัวไทยทำง่ายๆค่ะ เอาเท่าที่มีในตู้เย็นนะคะ อันนี้น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวครัวไทยก็ตักใส่จานเลยค่ะ ทำเมนูง่ายง่ายๆที่บ้านนะคะ ถ้าคนไหนคิดไม่ออกนะคะ ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ ต้มยำปลาซาบะ ไข่ต้มนะคะ น้ำจิ้มแจ่วนะคะ วันนี้ครัวไทยทำง่ายๆค่ะ ครัวไทยจะไปต่างจังหวัดนะคะ ทำคลิปเมนูอาหารทิ้งไว้ค่ะ เอาที่มีในตู้เย็นนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ต้มยำ ดูดูในนี้นะคะ ต้มยำไข่ต้ม น้ำจิ้มแจ่วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะปลาปลาสบะด้วยนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ครัวไทยทำคลิปง่ายๆนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ต้มยำ น้ำจิ้มแจ่วนะคะ ไข่ต้ม แล้วก็ปลาสบะนะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ครัวไทยทำเสร็จแล้วนะคะ เอาที่มีในตู้เย็นนะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ ต้มยำไข่ต้ม น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มปลาร้านะคะ แล้วก็ พริกปลาร้าแล้วก็มีปลาสบะด้วยนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่ปิดไฟก่อนค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ครัวไทยหวานระรื่น ได้ทำน้ำเอ่อ ต้มยำ น้ำพริกปลาร้านะคะ จิ้มแจ่วนะคะ ไข่ต้ม แล้วก็ปลาสบะอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ในช่องและ เอฟ ซี ประเทศไทยและ เอฟ ซี ต่างประเทศ ให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ